หลังผ่านการเดินทางกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การกลับสู่ต้นกำเนิดอีกครั้งของดร.ธนศักดิ์ วหาวิสาร คือจุดเริ่มต้นในการส่งต่อพลังสู่อนาคต
โอ้ยสวัสดีครับพี่ไฟเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเต็มครับ
โอ้โห
แต่ก็สบายแป๊บเดียวเอง
ครับ
ชั่วโมงกว่า
ดีครับฝนไม่ตก
ได้เดี๋ยวเราก็ไปโรงเรียนกัน
พี่ตีครับในฐานะที่ผมมาน่านเป็นครั้งแรกนะครับพี่จะแนะนำที่เที่ยวที่ไหนให้ผมที่ที่ต้องไปบ้างครับ
จริงๆน่านเนี่ยมี สิ่งที่น่าเที่ยว หลายๆที่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นในตัวเมืองเองนะครับตัวเมืองเองนี่มีวัดเยอะมากวัดใหญ่ๆที่เรารู้จักกันดีก็คือวัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์เนี่ยมีพระพุทธรูปสี่หน้าพระพักตร์ของพระพุทธรูปเนี่ย แต่ละทิศก็จะไม่เหมือนกันนอกจากนี้ก็จะมีวัด ใหญ่ๆหลายวัดวัดช้างคำมีพระพุทธรูปทองคำแล้วก็มีวัดพระธาตุแช่แห้ง
อ๋อ
พระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็นพระธาตุที่รูปลักษณะเป็นพระธาตุที่หุ้มด้วยทองคำ
ต้องไปเลยใช่ไหมครับพระธาตุแช่แห้งเนี่ย
อันนี้ต้องไปไหว้เพราะว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับก็จะไปไหว้กันที่วัดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ ก็จะอยู่บนเนินเขาซึ่งสามารถจะเห็นวิวตัวอำเภอเมืองของจังหวัดน่านได้นะครับ ส่วนการเจริญเนี่ยในตัวเมืองเนี่ย จะเรียกได้ว่าเจริญอยู่ไหม ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีตึกสูงไม่ได้มีอะไรนะครับตลาดเช้าก็เป็นศูนย์กลางของคนในตัวอำเภอเมืองนะครับ คนจะมาตั้งแต่ประมาณตีสี่ใครอยากใส่บาตรก็จะไปใส่บาตรที่ที่ตลาดนี้ได้ตอนเช้านะครับก็มีอาหารที่พื้นเมืองที่นั่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นตลาดที่ถ้าตื่นเช้ามา
ครับ
ก็จะมาดูบรรยากาศของคนท้องถิ่น เขาทำอะไรกันบ้าง
ได้ดู วิถีชีวิตของคนน่านเลย
ใช่ครับ
เอ๊ะตอนนี้พี่ตีกำลังจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ผมกำลังจะพาไปหาลูกค้ารายหนึ่ง
โอ
นะครับ
้
ชื่อร้านบำรุงศิลป์ ลูกค้ารายนี้ ค้าขายกับทางบริษัทมา ประมาณสี่สิบปีแล้ว
โอ้
เฮียเล้งสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเล้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
ผมบอกเปิ่นว่า เฮียเล้งช่วยผมขายของเนี่ยมาจะสี่สิบปีแล้วนี่ ก็เลยเออเขาเขาก็เลยขยักหันว่าล้านเนี่ยเป็นจะได้พองแล้วก็เพื่อจะมาคุยกับเฮียตัว ซอขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับแล้วมีโอกาสได้ แวะมาตอนปีใหม่ครับ ขอบพระคุณขอบคุณจริงๆครับครับครับขอบคุณครับ
ทราบมาว่ากิจการของพี่ตีนะครับเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดน่านด้วยใช่ไหมครับของครอบครัวเนี่ยครับ
ผม เกิดที่อำเภอท่าวังผาซึ่งห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะครับ อำเภอท่าวังผาเป็นอำเภอเล็กๆแล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่นะครับทำไร่ มีแม่น้ำน่านที่ใสสะอาดมากนะครับเห็นปลาเห็นสาหร่ายที่อยู่ใต้น้ำเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำน่านก็ค่อนข้างจะ เป็นน้ำสีแดงละนะครับ ผมเกิดได้ สองปี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจ แบบอพยพ
อืม
มาอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรต่ออะไรก็ธุรกิจสุดท้ายก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำมันแล้วก็คุณพ่อมีโอกาสได้ไปเจอ
ฮะ
ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งกลายเป็นเพื่อนรักของคุณพ่อนะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันอิเดมิสึ ก็เลยตกลงใจทำธุรกิจร่วมกันในฐานะเพื่อนจะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เติบโตมาเรื่อยๆรุ่นลูกก็รับช่วงการทำงานร่วมกันกับทาง
ฮะ
partner ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
ครับ
ต่อนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ครอบครัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนี้ครับ
ถือว่าเติบโตมาอย่างยั่งยืนแล้วก็ก้าวไกลจริงๆนะครับสำหรับ Idemitsu
ครับ
นะครับทีนี้พูดถึงโครงการ Journey of Dream สักนิดนึงครับระยะหลังก็เห็นทาง Idemitsu นั้นมีโครงการที่ช่วยเหลือสังคมค่อนข้างเยอะครับอยากทราบที่มาของของแนวคิดนี้ครับ
จิตวิญญาณของของการทำธุรกิจพลังงานเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย เราเชื่อมั่นในพลังแห่งอนาคตพลังก็คือพลังงานนี่แหละ
ครับ
ก็คืออิเดมิสึ
ฮะ
ส่วนอนาคตเนี่ย เรามองถึงว่าเราจะให้กับใคร
อืม
เราก็เลยมองไปที่เยาวชน
อืม
เพราะเยาวชนนี่คืออนาคตของชาติเราก็เลยมีโครงการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ย ได้ไล่ล่าตามความฝันของตัวเองมีความฝันที่อยากจะได้อะไร แล้วเรามาช่วยสร้างความฝันนั้นร่วมกันให้เป็นจริงได้
ในความคิดเห็นของพี่ตีแล้วเนี่ยเยาวชนไทยยังขาดอะไรคิดว่าน่าจะต้องเสริมอะไรต้องการอะไรเป็นพิเศษนะครับเยาวชนไทย
คือผมคิดว่าเยาวชนไทยเนี่ย
ครับ
ยุคนี้กับยุคก่อนๆนู้นมันไม่เหมือนกันนะครับ
ฮะ ฮะ
ยุคนี้จะเรียกได้ว่าเป็นยุคดิจิทัล
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วกำลังเป็นยุคที่เรียกว่า transformation
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ซึ่งเขาเห็นโลกกว้างมากขึ้น
อืม
แต่บางทีเนี่ยโลกกว้างเหล่านี้ เขาจะไปถึงได้ยังไง เราก็เลยอยากจะทำอะไรกับเยาวชนเหล่านี้เนี่ย ให้เขามีโอกาส เมื่อเขาเห็น เราสร้างความฝันให้เขา หรือเขาฝันเองก็ตาม แล้วเรา จะช่วยให้ความฝันของเขาเนี่ยเป็นจริงได้อย่างไร โอกาสไม่มาเสมอ เพียงแต่ว่าเราจะไขว่คว้าโอกาสนั้น ได้อย่างไร และเรามองเห็นมันไหม การเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเห็นโอกาสนั้น และเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับโอกาสนั้น เมื่อเขาหยิบยื่นมา
อืม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มีอุปสรรค แต่อุปสรรคเป็นเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องทดสอบไม่ใช่เครื่องที่ทำให้เรา รู้สึกท้อแท้ ถ้าเราผ่านมันมันได้ เราคู่ควรที่จะเติบโตครับ
ทีมงานบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดเดินทางถึงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ภาพเบื้องหน้าคือรอยยิ้มของเหล่าเยาวชนที่ตื่นเต้นกับการส่งมอบโอกาสในครั้งนี้
โอ้ครับพี่แอมวันนี้ขับมา กี่กิโลเนี่ยจากโรงงานเดียมสื่อปทุม
ตั้งก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลคร่าวๆ ครับ
โอ้โหขับมาคนเดียวเลย
ครับคนเดียวครับยิงยาวมาเลย
มาเจอโรงเรียนแล้วเจอน้องๆที่โรงเรียนเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยเลยเพราะว่าทุกคนไม่ได้แค่รอเราเขามาช่วยเราด้วยเขาเหมือนทีมงานเราทีมหนึ่งเลยเวลาเราไม่ต้องจ้างคนเพิ่มแล้วเวลาเราไปที่ไหนก็จะมีน้องๆเนี่ยช่วยช่วยเราเรารู้สึกว่าเอออบอุ่นในการต้อนรับของโรงเรียนด้วยหายเหนื่อยครับหายเหนื่อย
มาถึงเรียนรู้สึกดีครับ เด็กๆก็ ช่วยกัน เป็นทีมดีครับ ก็หายเหนื่อย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งมอบโอกาสในครั้งนี้ เพื่ออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในโอกาสครั้งต่อไป